ก็ราคาเริ่มต้นที่ 30 บาท
ต่อกล่อง
ต่อกล่อง
อ๋อมีขั้นต่ำไหม
หมูไก่ 30 บาท แล้วก็ปูก็ 40 กั้ง 40 ปลากระพง 50 เราขายในราคาปกติ
อ๋ออันนี้คือเอามัน
เอาเหนื่อย
เอา เหนื่อยนะโอเค
ปกติก็ขายมันขายลุยขายเหนื่อยแบบนี้แหละ
อ๋อลูกค้าเข้าตลอดเลยเนาะแล้วก็มี
ใช่
Grab LINE MAN ด้วย
มีแต่ LINE MAN
มี LINE MAN เนาะ
ช่วงนี้ LINE MAN ก็จะด่าหน่อยว่าเจ๊ทำไมมึงไม่เปิดร้าน ไม่เปิดแอป บอกว่าเปิดไม่ได้
อ่ะ
หน้าร้านก็เหนื่อยแล้ว
ไม่ทันแล้วเนาะ
ไม่ทัน
ค่ะนี่กะเพรากั้ง กะเพรากั้งตัวนี้เห็นเนี่ยกั้ง6ตัวนะ จานเนี้ยราคา40 บาท อันนี้คือเมนูกะเพราปูกับไข่ปูจานนี้ราคา60 บาทเพราะว่าเราเพิ่มไข่ปูอีก20 บาทเนาะ ปกติกะเพราปูอย่างเดียวเนี่ยแค่40 บาทนะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Yes I am Channel นะคะ
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove.
วันนี้แอมมาทำธุระแถวแถวตัวเมืองชลบุรีแถวแถวบ้านสวนตอนนี้แอมอยู่หน้าเทศบาลเมืองบ้านสวนนะ เดี๋ยวเราจะมาหาอะไรกินแถวนี้กันเห็นเขาบอกว่าใกล้ๆกับเทศบาลบ้านสวนเนี่ยมีร้านข้าวร้านหนึ่งราคาถูกมากอาหารสดมากอร่อยเด็ดจะอร่อยเด็ดขนาดไหนถูกขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันดีกว่าเดี๋ยวเราเดินไปนิดนึงเนาะอยู่ใกล้ๆกับเทศบาลบ้านสวนเดี๋ยวแอมขอใส่แมสแป๊บนึงนะ ตามมาเลยค่ะ
These things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this.
ปกติไปกินของทะเลพวกตามร้านอาหารเนาะ ราคาหลักร้อยแน่ๆแต่อันนี้เขาบอกว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่30 บาท ราคาถูกมากอะ อย่างพวกกะเพรากั้งกะเพราปูราคาแค่40 บาท ถูกไม่รู้จะถูกไปไหนเนี่ย
แต่ราคาเริ่มต้น
เดี๋ยวเรา
30 บาท
แต่ราคาเริ่มต้น30 บาทแต่ว่าถ้าเป็นพวกกะเพรากุ้งหรือกะเพราปูเนี่ย แค่40 บาทถูกมากเลยอะ เป็นราคาที่แบบกินได้ทุกวันปะ ข้ามถนนนะจ๊ะไปนี่เดินมา ข้ามฝั่งมาตรงนี้นะอยู่ข้างๆกับเทศบาลบ้านสวนเดินมาก็จะเจอ เซเว่นอีเลฟเว่นเนาะนี่เดินมาเลย นี่อ่ะนี่ซอย บ้านสวนพญาสัจจา31ตรงนี้อยู่หน้าปากซอยนะคะ นี่เดินมาเลย นี่เรามาถึงแล้วอยู่ติดกับเซเว่นเลยเป็นอาคารพาณิชย์นะ นี่เลยร้านจานใหญ่อาหารตามสั่ง นี่อ่ะให้ดูเมนูอ่ะผัดกะเพราเริ่มต้นที่30 บาท อย่างที่แอมบอกพวกกะเพรากุ้งกะเพราปู กะเพรากั้ง ราคา40 บาท จะอร่อยเด็ดขนาดไหนเนี่ยเขาจะให้น้อยหรือเปล่าเดี๋ยวเราเข้าไปสั่งกันดีกว่าเนาะ
And see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want.
ปกติคือรับขายรับทำข้าวกล่องยังไงเอ่ย
ก็ราคาเริ่มต้นที่ 30 บาท
ต่อกล่อง
ต่อกล่อง
อ๋อมีขั้นต่ำไหม
หมูไก่ 30 บาท แล้วก็ปูก็ 40 กั้ง40ปลากระพง 50 เราขายในราคาปกติ
อันนี้คือเอามัน
เอาเหนื่อย
เอา เอาเหนื่อยนะโอเค
เอาเหนื่อย
เจ๊แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามีแฟนคลับหรือว่ามีใครเนี่ยอยากจะโทรมาสั่งเนี่ยที่เบอร์ไหนครับเจ๊
ฝากเบอร์
089-939-3022 ค่ะ
ปกติหยุดวันไหนคะ
ไม่มีวันหยุดประจำเพราะว่าแล้วแต่มันมีธุระอย่างพรุ่งนี้คือเจ๊ต้องเอาแม่ไปฉีดวัคซีนคือต้องหยุด
อ่าฮะ ก็ปิดอ๋อ
อย่างนี้
โอเค
ถ้าปกติก็ขายมันขายลุยขายเหนื่อยแบบนี้แหละ
โอ้ลูกค้าเข้าตลอดเลยเนาะแล้วก็มี
ใช่
Grab LINE MAN ด้วย
มีแต่ LINE MAN
มี LINE MAN เนาะอ๋อ
ช่วงนี้ LINE MAN ก็จะด่าหน่อยว่าเจ๊ทำไมมึงไม่เปิดร้าน ไม่เปิดแอปบอกว่าเปิดไม่ได้หน้าร้านก็เหนื่อยแล้ว
<laughs> ค่ะ ไม่ทันแล้วเนาะ
ไม่ทัน
เดี๋ยวอยากให้เจ๊ฝากร้านไว้นิดนึงค่ะ
อ๋อฝากร้านจานใหญ่ร้านเล็กๆร้านนี้ไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไม่รบกวนเจ๊แล้วลูกค้าเข้าร้านตลอดเลยเดี๋ยวเราไปชิมอาหารกันเนาะค่ะมาแล้วค่ะเมนูที่เราสั่งวันนี้มาแล้วนี่เต็มโต๊ะเลยนี่เรามากันแค่3คนนะแต่เราสั่งกัน6จาน คือเราแอบเห็นราคาว่ามันแบบราคาโดนใจมากเลยก็เลยสั่งกันไม่ยั้งเลยเดี๋ยวเราให้ดูเมนูแรกกันก่อนตัวนี้นี่กะเพรากั้ง กะเพรากั้งตัวนี้เห็นเนี่ยกั้ง6ตัวนะ จานเนี้ยราคา40 บาท แทบจะไม่เห็นข้าวเลย ไม่ใช่ว่าเจ๊ให้ข้าวน้อยนะคือข้าวเขาเยอะนะแล้วจานเขาก็ใหญ่มากด้วยเดี๋ยวเราลองชิมกันดีกว่าว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะราคาถูกแบบเนี้ย กะเพรากั้ง40 บาท รสชาติจัดจ้านอร่อยอันนี้สมแล้วที่เป็นกะเพราแต่ว่าอันนี้มันเป็นกั้งราคา40 บาท คุ้มมากอยากให้มาลองจริงๆนะตัวเนี้ยคุ้มสุดๆนี่ ตัวนี้เป็น หอยเชลล์ผัดชาตัวนี้ราคา40 บาทไม่ใช่40 บาทตัวนี้50 บาท เต็มจานเลยอ่ะสมแล้วที่ชื่อว่าร้านจานใหญ่นะ โอ้โห ข้าวเต็มจานกับเต็มจาน แอบถามเจ๊มานะว่า ขายได้ยังไงราคาเนี้ยคือแบบเขาบอกว่ากำไรน้อยมากนะแต่เขาเน้นปริมาณมากกว่าลูกค้าที่ร้านเยอะมากออเดอร์เข้าตลอดเลยนะ เมื่อกี้ที่เราไปคุยกับเจ๊มาคือคนเข้าเต็มร้านเลยนี่อ่ะ จัดจ้านอีกแล้ว อร่อยอ่ะนี่เมื่อกี้ตั้งแต่กินเมนูนี้มาเมนูนี้อร่อยเผ็ดจัดจ้าน แล้วก็ของสดด้วยไม่ต้องกลัวว่าของค้างจริงแกขายหมดทุกวันนะ ร้านแกเปิดถึง4 โมงเย็นนะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะปิดก่อน4 โมงเย็นทุกครั้งเลยเพราะว่าของแกหมดเดี๋ยวเราไปเมนูต่อไปเนาะ อันนี้เป็นกะเพราปลากระพงจานนี้50 บาท นี่ เนื้อปลาแน่นๆเลยนะ คนเข้าร้านตลอดอะแล้วเขาก็จะมีพี่แก๊ปไลน์แมนนะมารับออเดอร์ตลอดเลย ใครแบบไม่อยากออกจากบ้านนะก็สั่งได้ นี่จ้ะเนื้อปลากระพง อร่อยจัดจ้านกลิ่นไม่คาวด้วยโอเคเลยอ่ะรสชาติใช้ได้เลยอ่ะ จริงๆก็เหมือนร้าน เมนูตามสั่งทั่วไปเนาะแต่ว่าราคาถูกมากเลยแล้วก็ให้เยอะอิ่มแน่นอนราคาเนี้ยเดี๋ยวเราไปเมนูต่อไปก่อน อันนี้เป็นกั้งปูกระเทียม จานนี้จะอยู่ที่ราคา50 บาทถ้าเกิดสมมุติว่าเราสั่งเป็นกั้งอย่างเดียวหรือปูอย่างเดียวเนี่ยมันก็แค่40 บาทเนอะถ้าเพิ่มวัตถุดิบมาอีกหนึ่งอย่างเนี่ยก็จะเพิ่มแค่10 บาทเท่านั้นเองเนาะ เดี๋ยวเรากินกันเลยดีกว่า อันนี้เด็กๆก็ทานได้นะ โอ้ย50 บาทหาได้ที่ไหนเนี่ย รสชาติมันก็คือ ของทะเลทอดกระเทียม แต่ ของสดมากไม่มีกลิ่นคาวอร่อย ผ่านทุกเมนู เดี๋ยวเราไปเมนูต่อไปเมนูจานนี้ชอบมากๆอันนี้คือเมนูกะเพราปูกับไข่ปูจานนี้ราคา60 บาทเพราะว่าเราเพิ่มไข่ปูอีก20 บาทเนาะ ปกติกะเพราปูอย่างเดียวเนี่ยแค่40 บาทนะ ช่วงนี้ก็มีไข่ปูเพิ่มเข้ามาด้วยเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่า นี่ใครที่ชอบกินไข่ปูนะนี่ไม่ต้องมานั่งซื้อปูเป็นแบบโลกิโลแล้วมานั่งแกะนะอันนี้มาร้านนี้สั่งกะเพรา อิ่มท้อง60 บาท ฟินมากสำหรับคนที่ชอบกินปูแล้วก็ไข่ปูฟินมากๆเมื่อกี้ไปถามเจ๊แกเนาะเขาขายมาแล้ว17 ปีอ่ะเขาน่าจะมืออาชีพมากๆอยู่แล้วอ่ะ ต่อไปอันนี้จะเป็น รวมมิตรผัดผงกะหรี่ตัวนี้จะราคาอยู่ที่60 บาท ตัวนี้เนี่ยก็คือรวมทุกอย่างเลยมีหอยมีหมูมีกุ้งมีหมึกมีปลาเนาะ สำหรับคนที่ชอบกินผัดผงกะหรี่นะ ชิมเล ย วิราคาถูกมากเลยอ่ะ อันนี้ถ้าสมมติว่าไปอยู่ตามร้านอาหารนะ เป็นร้อยขึ้นเลยนะ แบบเนี้ยอ่ะ ฟิน ยอมรับว่า ของร้านนี้ สดสดมากๆ ร้านจานใหญ่อาหารตามสั่งนะคะมีจริงๆมีหลายเมนูมากนะ แต่ว่าเราสั่งกันมาประมาณนี้เพื่อจะให้ ทุกคนได้เห็นเนาะว่า อาหารหน้าตามันประมาณนี้เขาให้เยอะจริงๆนะ คือจริงๆเขาไม่ได้ให้เยอะแค่โต๊ะเรานะ เมื่อกี้แอบมองนะเขาให้เยอะทุกโต๊ะ บางโต๊ะกินข้าวไม่หมดด้วยแอบเสียดายเหมือนกัน ถูกมากๆ จะบอกว่าร้านเนี้ยคืออาหารรสชาติโอเคเลย แล้วก็ราคาถูกคุ้มค่ามากๆ แอมเชื่อว่าถ้าใครเห็นเนี่ยก็ต้องมองแบบแอมอะว่าขายได้ยังไง ถูกมากๆเลย ถึงแม้ว่าร้านเนี่ยมันจะเป็นร้านเล็กๆ อาคารพาณิชย์ร้านเล็กๆนะ แต่ว่าลูกค้าแน่นร้านแล้วก็วัตถุดิบเนี่ยสุดยอดมากๆ ราคาถูกมาก คุ้มค่า สามารถกินได้ทุกวันกับราคาเนี้ย แล้วก็รสชาติแบบนี้ด้วย สำหรับใครที่สนใจนะคะพิกัดร้านเนี่ยจะอยู่ข้างๆกับเทศบาลบ้านสวนเนาะ ถนนบ้านสวน พระยาสัจจา31 ร้านจะอยู่ติดกับเซเว่นอีเลฟเว่นตรงหัวมุมนี้เลยนะ ยังไงเดี๋ยวแอมจะแปะพิกัดร้านไว้ที่ใต้คลิปให้เนาะ จบคลิปนี้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เดี๋ยวแอมขอไปกินข้าวก่อนเนาะ สั่งมาเยอะมากเลย เดี๋ยวลองดูว่าเราจะกินกันหมดไหม เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย